โอ้ยทุกคน <laughs> อันนี้ป่าในเมืองนะ มีอยู่ กลับมาก็ยังได้อยู่ แต่ว่าเสียดาย เริ่มแก่แล้ว โอ้ ป่าแห้งเร็วมาก เจอแดดแค่ไม่กี่วัน ถือว่าฉันโชคดีเลยเนี่ย ปีนี้ได้เก็บก่อนหมู่ แต่ว่าป่าก็แห้งเร็วเด้อบัดนี้ โอ้ย สวยอยู่ สวยค่ะ สวย ก็ได้อยู่ ได้ไหมเธอ ได้ไหมเธอ อันนี้นิ่ม นิ่มนิ่ม อันนี้แข็งอยู่ อันนี้ไม่ได้ เป็นรา ไม่โต ฝนตกอีกรอบแล้วเจอกัน หยุดไม่ใช่อะไรนะทุกคน หนามเกี่ยวหัว นี่ เก็บแป๊บเดียว อันนั้นเต็มละ น้องน่ารักมาก น้องน้อย ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ก่อนหน้านี้โดนฝนทุกคนสังเกตเห็ดจะเป็นรานะ อันนี้คุณก็เป็นนั่งทำความสะอาดปะโถแล้วแบบนี้ โอ้เสียดายคุณนะลักออก เถ่าถิ่มปะ ดูตรงนี้ได้ไหม ได้อยู่ กลับลงเนี่ยกลับลงเนี่ย โอ้ยตายแล้วทำไมป่าฉันแห้งเร็วจัง บนเขาก็แห้งนะปีเนี้ย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่ก็ยังว่านะ ปกติเห็ด ออกเยอะๆเดือนอะไรนะ กรกฎาสิงหาเนาะเดือนหน้าเดือนหน้า เป็นตะเก็บอยู่นี่บ่โดนฝนนี่ มันก็งามเด้ โดนฝนมาข้างใต้เขาเป็นล่าเขาก็บ่จะเก็บ เหนื่อย ห้องเฮ็ดแต่เมื่อย เสียงกรอบของปลา พอละ ป่าแห้ง ป่าแห้งมาก อะไรอีกหนึ่งดอก นี่ทุกคน อันนี้เดินกลับแล้วนะ ตอนมาคือบ่เห็น ไอ้ ใช่ละ ช่องเห็ดผ่านในตะข่ายเนาะทุกคน จริงๆเห็นหลาย ย่างเก็บบ่มีกล้องเนี่ยได้หลายเติบอยู่ ดูผ่านกล้องแล้วแบบยุง ผ่านกล้องผ่านตะข่ายนี่ยุงขนาดเลย บ่เห็นชัด ใช่ละ กล้องดูดิ ไม่ได้ <laughs> ทุกคน แค่มาแวะตรงนี้ ไม่คิดว่าจะมี นี่ <laughs> ขอพี่ไม้บอกแวะดูหน่อย ดีว่ามีถุงติดมาด้วย ได้สามดอก แม่กลับบ้านเลยได้นี่ มาแวะตรงนี้ เลิศ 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 นี่ โอเค เจอเห็ดม้าหนึ่งดอก อันนี้หอมอะ ปิ้งตำป่นค่ะ อันนี้เห็ดนี่ เจออีกหนึ่งดอก <laughs> นี่สวยๆ โอ้ย ทุกคนดีใจ ดีใจ นี่อีกบ่ แต่เราเมื่อก่อน มันจะเห็นแวบๆนะ นี่ใช่ไหม โอ้ย ใช่อะ ทุกคน สวย ตรงนี้งามเลย ตรงนี้งามเลยแถวนี้ มีอีกบ่ ป่าคือหกเท่าล่ะ นี่ <laughs> สวยๆ อีกหนึ่งดอก อ้าว อ้าว นี่ค่ะ โอ้ย แน่นเลย อันนี้เห็ดดิน อันนี้เห็ดดิน เห็ดดินก็เอา สวยอยู่ เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะเนี่ย มันเอาถุงมาใส่ อีกหนึ่งดอก เย้ <laughs> ไม่ได้ใจ สวยมาก เย้ โอ้ย เห็ดมา อันนี้ไม่ได้ละ แก่ละ โอ้ย มาเจอเห็ดถั่วฝรั่งบ้าไปแล้ว เห็ดถั่วฝรั่งมาออกเวลานี้บ้าไปแล้ว โอ้ย ตาย ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็ดดิน ทุกคน เห็ดไก่ทอด โอ้ย เนี่ย มึงแน่บ่ได้เอาถุงมือ เพิ่นแค่ตั้งใจลงมาย่างเบิ่งซื่อๆ ป๊าด บ้าไปแล้วทุกคน เห็ดไก่ทอดก็ออกแล้วว่าซั่นนี่ โอ้ พุ้นนะ เฮ้ย ทุกคน เห็ดถั่วก็มี ป๊าด ปีนี้คือแบบว่างงมาก งง งงเห็ดหลงฤดูคัก ป๊าด ทุกคน ผมบ่ได้คิดว่าผมจะได้ เบิ่งเนี่ย ผมบ่ ดีว่ามีถุงติดกระเป๋ามานะแม่ แล้วผมก็ย่าง เห็ดถั่วก็มี โอ้ย เงือดหลาย เงือด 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 ปีนี้ อื้อหือ งงมาก เฮ้ย เห็ดไก่ออกแล้วทุกคน งงมาก ยังไงเห็ดถั่วเนี่ย เห็ดไก่เนี่ยออก เห็ดถั่วฝรั่งก็ออกแล้ว ป๊าด งง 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 ปีนี้ มันแค่เดือนกรกฎาเองนะเธอ ดู วันนี้ความใบไผ่สิคือว่าสิมีพอดี เอาถุง ดีว่ามีถุงติดถุงเสื้อมานะ โอ้ ตาย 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 ไม่อยากจะเชื่อ นี่ก็เห็ดไก่ทุกคน ป๊าด โอ้ my god โอ้ my god งงมาก งงมาก นะ เจอเห็ดขิงอีกดอกทุกคน โอ้ อันนี้ไม่ได้ นิ่มมาก เออ เห็ดเฒ่า เฒ่าก็เอา ดู แต่ว่าเขาแข็งอยู่ค่ะ เนี่ยเอาถุงมา โอ้ย ทุกคน นี่ไง โอ้ย ดีนะที่ให้พี่ใหม่แวะนะแม่ โอ้ บ่คิดว่าเห็ดสิมีตรงนี้ ไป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  เจอเห็ดเฒ่าหลายดอก อันนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยมาก นี่ นี่ โอ้โห ได้อยู่ ที่เฒ่าไปแล้วก็หลายเด้อทุกคน โอ้ย อันนี้แน่น ถ้าแน่นก็เอา ไปตากแห้ง เจออีก โอ้ย ทุกคน เห็นไหม เนี่ย กองไว้อยู่ เก็บแล้วก็กองให้พี่ใหม่ไปเอาถุงมาให้ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ <laughs> เจออีกหนึ่งดอก น่ารัก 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 เดี๋ยวให้พี่ใหม่ไปเอาถุงมาให้ อีกหนึ่งดอก โอ้โห ปีนี้ทุกคนเงือดหลายเห็ด ออกทั่วทีปทั่วแดนพร้อมเด้อเห็ดปีนี้ งงมาก งงมาก นี่ เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวใส่นี่ก่อน นี่เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย เห็ดเดีย เห็ดเดียก็มีบัดนี้ เอา โอ้ย ตาย งง งงมาก งงมาก เนี่ยเห็นไหม พิงค์ จะออกชมพูหน่อย เห็ดเดียนะคะ เดียมัชรูม งงมาก อุ้ย เห็ดออกเบิดคู่อย่าง เห็ดหลงฤดูทุกคน ไปปิ้ง ปิ้งก่อน หัก ใส่ถุงเลย บ้า ไผจะคิดว่าสิมีเห็ดหม่องนี้วะ โอ้ เธอ ฉันละงง ฉันละงงกับเห็ดปีนี้มากเลย ไปก็บ่มาขึ้น อันนี้ได้ไหม อุ้ย คือแน่นอยู่ซะ แข็งอยู่ ฉันก็ไปเป็นเสื้อเห็ด เห็ดเหลืองก็แห้ง เห็ดเหลืองนี่แห้งสิหลายป่าหนึ่งแหละทุกคน แต่ว่าผมบ่ได้ไปเนาะ อันนี้จะกลับบ้านแล้วก็เลยมาแวะตรงนี้ นี่ เอาไม่ได้นี่ หมดแล้วมั้ง